ไม่ต้องคัดนะจัดมาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ เราเจอเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอล ประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงเข้มข้นและดุเดือดแบบต่อเนื่องครับ แม้ค่ำคืนวันนี้เองครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกจะพักหนึ่งวันครับ แต่พรุ่งนี้กลับมาทำการแข่งขันกันเหมือนเดิม แต่เท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ยังคงน่าสนใจเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง ฟุตบอลฟินแลนด์ หรือว่าแม้แต่กระทั่งแต่ฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เลเทน เพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้นี่คืออีกหนึ่งวันที่บอลนอกกระแสและคอฟุตบอลไม่ควรพลาดครับสำหรับใครครับที่ติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องหน้าคลิปอยู่ครับอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชมรมส่วนหนึ่งในครอบครัวรับแนวทางฟุตบอลก่อนใครง่ายๆได้ทุกวันครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับอ่ะสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับไม่ต้องเสียเวลาครับสามทีมร้อนๆครับสำหรับออเดิร์ฟในค่ำคืนวันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้เลยครับคู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราลุยกันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับเป็นเกมระหว่างอันดับที่สามครับอย่างเดอรี่ซิตี้วันนี้เปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนอันดับที่สี่อย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเป็นเจ้าถิ่นอย่างเดอรี่ซิตี้ครับพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นหนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทครับนัทอยากให้เลือกมองไปที่ผู้มาเยือนอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับวันนี้มีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มสูงมากครับเจ้าถิ่นครับอย่างเคอรี่ซิตี้ครับผลงานโดยรวมของพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนทีมเยือนครับอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการหลุดแพ้ไปหนึ่งชนะหนึ่งและเสมอสามครับเกมวันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับผลงานโดยรวมเนี่ยจากภาษีณตอนนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันเสียเหลือเกินแม้วันนี้แนวต้านครับจะเปิดมาให้เจ้าถิ่นอย่างเดอรี่ซิตี้ถูกมองว่าดีกว่าแต่ด้วยคุณภาพโดยรวมณตอนนี้ครับนัดมองว่าโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันออกไปในค่ำคืนวันนี้เป็นไปได้สูงมากที่สุดครับค่อนข้างใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกรดบอลและคุณภาพของตัวนักเตะเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้วัดใจสองมุมมองสองหน้ามองทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดได้เลยครับคู่ที่สองครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับเป็นเกมระหว่างจ่าฝูงอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับวันนี้พวกเขาเปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนของผู้มาเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ด เอฟ ซี ครับสำหรับคู่นี้ชัดเจนเลยครับด้วยแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเป็นจ่าฝูงอย่างแชมร็อกโรเวอร์ถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะครับเอาง่ายๆเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะขาดด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทครับวัดใจสองมุมมองสองหน้า มองทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดครับวันนี้ถ้าจะแพ้เต็มที่เลยเบียดเบียดหนึ่งเมล็ดไม่ถึงสองอย่างแน่นอนครับแซมร็อกโรเวอร์ครับอันดับคะแนนในลีกดีกว่านะครับคุณภาพก็ดีกว่านะครับประกอบกับเกมค่ำคืนวันนี้เป็นเกมในบ้านห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยพวกเขาเนี่ยหลุดแพ้ไปหนึ่งเสมอหนึ่งชนะสามส่วนทีมเยือนครับอย่างวอเตอร์ฟอร์ด เอฟ ซี ห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการหลุดแพ้ไปหนึ่งชนะหนึ่งและเสมอสามเกมค่ำคืนวันนี้อย่างที่บอกครับเอาจริงๆทุกโมเมนตัมความได้เปรียบเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าถิ่นอย่างแซมร็อกโรเวอร์แต่หากเจาะลึกไปดูในเรื่องของแนวต้านและกระแสวันนี้แอบแพงจนเกินไปครับนัดมองว่าดีพอที่จะชนะแต่ยังไม่ดีพอครับที่จะชนะขาดด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดวันนี้มองว่าวอเตอร์ฟอร์ดยันไหวครับเต็มที่เบียดเบียดเท่านั้นเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดได้เลยครับปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ไปลุยกันต่อที่ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งครับวันนี้จ่าฝูงอย่างดันด็อกเปิดถิ่นฐานครับรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างโฮปรัมเบอร์ครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้เป็นเจ้าถิ่นอย่างดันด็อกพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นครับทุกอย่างจบ happy สดใสทันทีนะครับเข้าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดนัดแนะนำครับมองทีมเยือนอย่างโฮปรัมเบอร์ค่ำคืนวันนี้บุกมาไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอนนะครับแม้ดันด็อกเองครับค่ำคืนนี้จะได้เปรียบที่ในบ้านแต่สถิติในบ้านของพวกเขาก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับประกอบกับฟอร์มภาพรวมช่วงหลังเนี่ยสะดุดแบบชัดเจนห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแต่ไอ้สามเกมหลังสุดนี่แหละที่พวกเขา drop ไปเยอะมากครับเพราะว่าเสมอสองและก็แพ้ไปหนึ่งเกมความมั่นอกมั่นใจตอนนี้ถดถอยไปเยอะพอสมควรสวนทางกับทีมเยือนครับอย่างโฮปรัมเบอร์ที่ต้องบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมีความมั่นอกมั่นใจหลังจากที่ห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการสะดุดเสมอไปเพียงหนึ่งและเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมครับจากห้าเกมหลังสุดเพราะฉะนั้นด้วยคุณภาพตอนนี้มันค่อนข้างใกล้เคียงกันจริงๆครับเพราะฉะนั้นมองว่าโอกาสแบ่งแต้มเป็นไปได้มากที่สุดจริงๆเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองทีมเยือนครับอย่างโฮปรัมเบอร์ได้เลยนะครับสามทีมนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ชอบทีมไหนตามมาได้เลยนะครับแยกเน้นทุกตัวก็ได้หรือถ้าชอบทั้งหมดจะจับมัดรวมเป็นชุดอัลบั้มก็ได้แต่นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับใครที่อยากได้ตัวที่มั่นใจที่สุดอัลบั้มสามอัลบั้มสี่สวยๆครับตามมาเจอเจอกับนัทในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์และที่สำคัญสปอนเซอร์ของนัทมั่นคงปลอดภัยมากที่สุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ